สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติ คนคำนวณนะครับ คลิปนี้จะมาแบ่งปันนะครับ เลขไม่ควรเล่น ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะครับ ก็เลขไม่ควรเล่นก็คือเลขดับนั่นเองนะครับ เนาะ แต่ในส่วนที่ผมจะนำเสนอเนี่ยนะครับ อันนี้ชี้แจงสำหรับ ผู้ชมใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามารับชมข้อมูลของกิตติ คนคำนวณนะครับ เป็นเลขดับ แต่ผมจะนำเสนอเป็นหลักๆไปนะครับ หลักหน่วยล่าง 10 ล่าง หน่วยบน 10 บนนะครับ แล้วก็ร้อยบน รวมถึงหลักพันหลักหมื่นหลักแสนของรางวัลที่ 1 ด้วยนะครับนะ ทำไมถึง มีหลักพันหลักหมื่นหลักแสนด้วยนะครับ เพราะว่าผม มโนและฝันไกล <laughs> ถึงรางวัลที่ 1 ด้วยนะครับ เป็นวิธีการนำ ไปใช้ หาซื้อลอตเตอรี่ของผมนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ย ก็โอเคอยู่นะ ผม ได้ทั้ง 6 ตัวเลยนะ แต่ว่าสลับตำแหน่งกันนะครับ เลขไม่ควรเล่น ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะก็ต้องแจ้งเตือนกันก่อน ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลมาจากการ วิเคราะห์ผลหวยผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด นี่นะครับ คือลอตเตอรี่ที่ผม ซื้อเมื่องวดที่ผ่านมานะครับ 987059 เนาะ ตัวจริงไม่รู้วางไว้ไหนแล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพที่ผมถ่ายโพสต์ลง Facebook นะครับ เลข 7 ต้องมาอยู่หลักหน่วยนะครับ เลข 0 ต้องมาอยู่หลักแสนนะครับ มีครบทุกตัวนะครับ 0 9 8 5 9 7 เนาะเลข 9 ก็มี 2 ตัว เลข 8 เลข 7 เลข 0 เลข 5 ก็มีอย่างละตัว มีครบหมดแหละนะครับ ผมก็ใช้วิธีการจากเลขไม่ควรเล่นนี่แหละนะครับ ในการเลือกซื้อ ลอตเตอรี่นะครับ หน่วยล่างนะครับ 10 ล่าง แล้ววิธีการเลือกยังไงนะครับ ผมก็จะ ถ้าเลขตัวไหนนะครับ สมมุติว่าผมจะ เอา 2 ตัวล่างใช่ไหมล่ะ ในงวดนี้นะครับ อันนี้ไม่สมมุตินะ งวดนี้ผมจะไปตามหา เลข ลอตเตอรี่ถ้ามี นะครับถ้าลอตเตอรี่ใบไหนนะครับ ที่หลักหน่วยนะครับเป็นเลข1เลข2เลข0นะครับถ้าผมอยากจะซื้อรางวัลที่1รางวัลเลขท้าย2ตัวเนี่ยผมจะไม่ซื้อหลักหน่วยที่มีเลข3ตัวนี้1 2 0นะครับ ตามนี้นะ หลัก10ล่างนะครับที่ไม่ควรเล่นก็คือ1 4 5 8โอ้เลข1ดับ เลข1ดับหลัก ดับล่างนะครับ เนาะตามนี้ครับวิธีการก็ประมาณนี้ มาดูหลัก10หลักหน่วยบนนะครับ10บนหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นแล้วก็หลักแสนนะครับ หลักหน่วยล่างหน่วยบนเนี่ยมีอยู่2ตัวนะครับมา3ตัวสิ2 4 6นะครับไม่ควรเล่นเป็นอันขาดถ้าใครอยากจะซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ มองเห็นที่แผงลอตเตอรี่แล้วมีเลข2เลข4เลข6อยู่หลักหน่วย ท่านจะไม่ถูกรางวัลที่1โอ้โหสุดยอดมาก ทฤษฎีของผมเป็นไงครับนี่คือทฤษฎีสมคบคิดการมโนล้วนๆนะครับ แต่วิธีการมโนผมก็มาด้วยหลักการนะครับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ3 6 7 9 0โอ้โหหลัก10บนเนี่ย5ตัวเลยนะครับมาครึ่งหนึ่งของเลข10ตัวเลยนะ อย่างที่บอกไว้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ การทายเลขดับมันจะง่ายกว่าการทายเลขเด่น เพราะเลขมีทั้งหมด10ตัวนะครับ10ตัว ถ้าเลขเด่นมันต้องเด่นแค่ตัวเดียวใช่ไหมนะครับมันต้องเด่นแค่ตัวเดียวหลัก หน่วยล่าง10ล่างเนี่ย เด่นได้หลักละหน่วยเท่านั้นนะครับเนาะ ทุกหลักนะครับเด่นได้แค่ตัวเดียวแต่เลขดับเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ 90% นะที่จะทายถูกนะครับ แต่ใช่ว่าจะทายถูกทุกงวดนะ แต่ใช่ว่าจะทายถูกทุกหลักนะครับ แต่มันเปอร์เซ็นต์ที่มันจะทายถูก มีเยอะนะครับ มีเยอะกว่าทายผิด1 7 8เลข2เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ นี่คือหลักร้อยครับ1 7 8จะไม่เด่นเป็นอันขาด ไม่มีเลข3เลยนะครับไม่มีเลข3เลยนะเนี่ย หลักสำคัญเนาะตัวสำคัญหน่วยล่าง10ล่างหน่วยบน10บน100บน ไม่มีเลข3ในเลขดับเลยนะครับ นะงวดนี้ ผมก็ ชอบเลข3เหมือนเดิมอะจากงวดที่แล้วผมให้เลข3เด่นเนาะแต่ว่ามันก็ดับไป ผมว่ามันจะมางวดนี้แหละ <laughs> อันนี้เซนส์ล้วนๆนะครับความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะ ต่อไปที่หลักพันครับ1 3 4 7หลักหมื่นครับ6 8 9แล้วก็สุดท้ายนะครับหลักแสน มี3ตัวนะ1 5 0ตามนี้ครับ ตามนี้เลย มีเลขตัวไหนบ้างที่ไม่ดับ เลยทั้ง6หลักมีไหม3ก็เด่นก็ดับหลักพันอยู่นะครับ ถ้าอยากได้รางวัลที่1นะครับ150เนี่ยเลข3ตัวนี้อยู่หลักแสนนะครับ อย่าไปแตะลอตเตอรี่ใบนั้นเพราะท่านจะไม่ถูกรางวัลที่1นี่คือวิธีการของผม <laughs> นะครับ เนาะ5 5 2ก็ดับ4 6 7ดับทุกตัวนะครับอันนี้ผมนับรวมทุกหลักเนาะนะครับกำลังจะหาว่ามีเลขตัวไหนบ้างที่ไม่อยู่ในกลุ่มเลขดับทั้ง8หลักนะเนาะ ไม่มีครับ ไม่มีเลย มีครบทั้ง10ตัว แต่ ในแต่ละหลักนั้นนะครับก็ตามนี้เลยเลขดับนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านรอนะครับแต่หลายๆท่านไม่ชอบเลขดับหลายๆท่าน ชอบเลขเด็ด ถ้ารู้มันจะออกตัวไหนก็บอกมาเลยกิติอะไรประมาณนี้นะครับ คือวิธีการของผมนะครับ วิธีการในการทำเลขของผมก็คือตัดเลขออกทีละตัวทีละตัวเนาะ จริงๆแหละ มันก็มีสูตรเด่นอยู่เลยแหละ มีสูตรเด่นใต้ตัวอยู่แต่ว่า สูตรดับนี้ก็เอามาสนับสนุนข้อมูลนะครับ ของเลขเด่น ถ้าเกิดว่าเลขดับเลขเด่นเป็นเลขคนละตัวกันก็โอเคแต่ถ้าหากวันไหนงวดไหนที่ เลขเด่นกับเลขดับชนกันเนี่ย ค่อนข้างจะ ตัดสินใจยากนะครับ ซึ่งบ่อยครั้งที่ ดับชนเด่น มีอาจารย์หลายๆท่าน บอกว่าถ้าดับชนเด่นนี่ให้ตีเป็นเด่น แล้วก็ดับจริงๆ <laughs> นะโอเคตามนี้ครับผมก็ใช้เวลาเนิ่นนาน กับตัวเลขไม่กี่ตัวนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันสวัสดีครับ